Lapore kos. Lapore kos pada kali ni iaitu gapo? Peksa DNA hak unit SBPAC.
Rakyat Thai kita. Hak duduk Malaysia. Hidup menara Malaysia, mak pak duduk kerja Malaysia,
Ya. Ya.
beranak di Malaysia.
Tak ada warga negara.
Tak ada warga negara Malaysia pun tak ada, Thailand pun tak ada.
Tak ada bak ประชาชน Ya.
Tapi nya kita ada tok nenek kita, mak dara kita, pos dara kita, duduk di Thailand, kita boleh main buat pesa DNA. Maka cara dia macam mana boleh ikuti dalam lapor kas ini.
Ya.
ค่ะ
ค่ะ เป็นความหวังยังไงบ้างถ้าเกิดว่าได้เป็นสัญชาติไทยเพราะว่าเราไปเกิดที่มาเลเราไม่ได้มีการลงสัญชาติ
ใช่ค่ะ เราเป็นพ่อแม่ <chuckles> เป็นพ่อแม่เป็นคนไทย เราก็อยากให้ลูกเป็นคนไทย
น้ำตาแห่งความตื้นตันใจของนางสาวซีตีนูราเอฟัต บือราเฮง กำลังอุ้มลูกน้อยวัย 4 เดือนที่ต้องคลอดก่อนกำหนดในประเทศมาเลเซีย ซึ่งอยู่ท่ามกลางอ้อมแขน น้ำตาของคนเป็นแม่ไหลออกมาด้วยความดีใจ หลังจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ได้นำทีมปฏิบัติการเชิงรุกลงพื้นที่อำเภอหนองจิก เพื่อดำเนินการเก็บสารพันธุกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาบุคคลตกหล่นทางทะเบียน ให้สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน หน่วยงานรัฐอย่างเท่าเทียม เพื่อแก้ไขปัญหาคนด้อยโอกาสและขาดโอกาสทางสังคม เช่นเดียวกับนายสุดิงสาและความรู้สึกตื้นตันใจที่มีอยู่ในอกของผู้เป็นพ่อที่ได้นำลูกสาววัย 2 ขวบเข้ามารับบริการการตรวจ DNA คนไทยที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร หลังจากที่ภรรยาได้คลอดลูกสาวในห้วงของการแพร่ระบาดโควิด-19 ในประเทศมาเลเซีย ทำให้ไม่ได้รับสัญชาติไทย สำหรับการเก็บตัวอย่างเพื่อพิสูจน์สารพันธุกรรมจะต้องมีการซักประวัติ การจัดทำผังครอบครัวหรือผังสายโลหิต การเก็บสารพันธุกรรมจากเยื่อบุกระพุ้งแก้ม การพิมพ์ลายนิ้วมือครบ 10 นิ้ว การถ่ายภาพบุคคลในครอบครัวไว้เป็นหลักฐานเพื่อคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพ และการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน
อ๋อพอดี จะแจ้งใบเกิด พอดีเกิดที่มาเล จะแจ้งไม่ได้เพราะโควิดไปไหนไม่ได้ พอดีไม่มีใครจะช่วย ก็เลยขอช่วย ที่นี่อำเภอพ่อแม่อยู่ต่างหาก พอดีจะแจ้งให้ใส่นามสกุลพ่อ จะเข้ามาเลจะทำพาสปอร์ตก็ทำไม่ได้ ได้ แล้วก็จะให้ใส่ชื่อพ่อครับนามสกุลพ่อ ให้ได้แล้วขอขอบคุณมาก
การแก้ไขปัญหาบุคคลตกหล่นทางทะเบียน อำเภอจะดำเนินการรับคำร้องจากประชาชนที่มาร้องทุกข์จากปัญหาบุคคลตกหล่นทางทะเบียน รวบรวมรายชื่อประชาชนที่ต้องการขอรับการตรวจเก็บสารพันธุกรรม ให้กับทาง ศอ.บต. และหน่วยงานยุติธรรมในพื้นที่ ดำเนินการให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จัดทีมปฏิบัติการเชิงรุกลงพื้นที่ เก็บสารพันธุกรรมเพื่อไปตรวจพิสูจน์สถานะบุคคล โดยส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ส่วนกลาง โดยเฉลี่ยแล้วผลการตรวจพิสูจน์จะปรากฏภายใน 3 เดือน หลังจากนั้นทางอำเภอจะได้พิจารณาให้บัตรประชาชนกับสัญชาติไทยสามารถเข้าถึงสิทธิเสรีภาพและบริการต่างๆ ขั้นพื้นฐานจากรัฐอย่างเท่าเทียม
ซึ่งการตรวจสารพันธุกรรมก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นการตรวจที่ได้ผลเกือบ 100% นะครับ แล้วก็พิจารณาการให้สถานะทางทะเบียนของอำเภอช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็การช่วยเหลือประชาชนบุคคลตกหล่นทางทะเบียนเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาของเป็นนโยบายของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ซึ่งจะเร่งแก้ปัญหานะครับ การบุคคลตกหล่นทางทะเบียนของประชาชนทั่วประเทศนะครับ ซึ่งก็สามารถให้ประชาชนเนี่ยถ้าได้รับสัญชาติได้อย่างรวดเร็ว ก็จะได้รับสิทธิของความเป็นไทยนะครับ ก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลอีกเหมือนกันครับ
นะครับ ซึ่งปกติแล้วผลการตรวจสารพันธุกรรมเนี่ยก็จะออกมาปรากฏผลในเปอร์เซ็นต์ 99.99 อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์เชื่อได้ในหลักสากล เพราะฉะนั้นก็เอารวบรวมข้อมูลเหล่านี้ครับ แล้วก็ดำเนินการให้สถานะทางทะเบียน หรือให้แจ้งเกิดก็ได้ ถ้าเป็นเด็กก็ได้แจ้งเกิดเกินกำหนดนะครับ ก็แล้วแต่ครับ ตอนนี้มันมีกฎหมายในส่วนว่าถ้าอายุมากแล้วก็เป็นการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ ในลักษณะนี้ครับ ก็ท่านนายอำเภอเป็นผู้อนุมัติในการที่จะดำเนินการในส่วนนี้ครับ
สำหรับข้อมูลเชิงสถิติในปีนี้มีผู้ร้องขอการพิสูจน์สารพันธุกรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีจำนวนกว่า 1,300 คน และสามารถรับรองให้สถานะคนตกหล่นได้กว่าจำนวน 800 คน ส่วนตัวเลขที่เหลือคือกลุ่มบุคคลอ้างอิง กลุ่มบุคคลยืนยันความสัมพันธ์ทางสายโลหิต ซึ่งที่ผ่านมาทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้พยายามสร้างความเท่าเทียมเพื่อพิสูจน์ DNA ให้สัญชาติไทย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาสถานะ รวมไปถึงสิทธิ์ของคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร ทั้งในและต่างประเทศ บุคคลเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญที่สามารถเข้าถึงสิทธิเสรีภาพและบริการขั้นพื้นฐานจากรัฐได้อย่างเท่าเทียม ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา